สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาปลูกแตงกันนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นกล้าแตงค่ะ นี่เป็นต้นกล้าแตงที่เราหยอดเมล็ดได้ประมาณ 1 อาทิตย์หรือว่า 1 สัปดาห์นะคะ ประมาณ 7 วันเนี่ยค่ะ นี่ต้นกล้าก็จะปลูกได้แล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเตรียมถุงก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่มะพร้าว แล้วก็เราก็จะปลูกลงในถุงมะพร้าวอย่างนี้นะคะ เรามาจัดถุงมะพร้าวให้เข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่มะพร้าวขลุ่ยลงในถุงนะคะ นี่คือมะพร้าวขลุ่ยนะคะ เราก็ใส่น้ำให้มะพร้าวขลุ่ยเปียกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการนำไปใส่ในถุงมะพร้าวนะคะ ที่ต้องใส่น้ำในขลุ่ยมะพร้าวให้เปียกนะคะ เพื่อง่ายต่อการนำไปวางไว้บนถุงนะคะ แล้วก็เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับต้นแตงกวาที่เราจะปลูกลงไปนะคะ ค่ะ และนี่เราก็เอาไปใส่ลงในถุงมะพร้าวแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในถุงมะพร้าวนะคะ ในถุงมะพร้าวสีขาวนี่นะคะ จะประกอบด้วยมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่มะพร้าวขลุ่ยลงไปนะคะ เพื่อปลูกต้นแตงลงบนขลุ่ยมะพร้าวนะคะ และนี่คือทีมงานของเรานะคะ วันนี้เรามาปลูกแตงประมาณ 6,000 ต้นนะคะ เราจะมีทีมงานที่มาช่วยงานนะคะ ทั้งหมด 10 คนนะคะ เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ช่วงนี้ปิดเทอมค่ะ มาช่วยงานพ่อแม่นะคะ เราจะมีหน้าที่นะคะ ทั้งหมดอยู่ประมาณ 3 ส่วนนะคะ คือส่วนที่ 1 ก็คือใส่น้ำลงในขลุ่ยมะพร้าวนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือนำไปใส่ในถุงมะพร้าว แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็คือไปปลูกนะคะ นี่คือต้นกล้าที่พร้อมปลูกนะคะ และนี่คือการปลูกแตงนะคะ วิธีการปลูกก็คือง่ายๆเลยนะคะ เราก็เจาะรูลงบนขุยมะพร้าวที่เรามาใส่ไว้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ปลูกต้นแตงลงไป แล้วก็เสียบขาปักตรงนี้นะคะ เป็นตัวที่ทำให้น้ำไหลลงสู่รากของต้นแตงนะคะ ปลูกง่ายๆแบบนี้ค่ะ เป็นพืชไร้ดินนะคะ เราไม่ใช้ดินนะคะ แต่เราใช้กาบมะพร้าวแทนนะคะ การให้น้ำกับต้นแตงนะคะ เราให้วันละหนึ่งรอบนะคะ ยังเล็กแบบนี้เราให้วันละหนึ่งรอบนะคะ แต่ถ้าโตเริ่มออกผลแล้วเราก็ให้วันละสองรอบนะคะ ต้นกล้านะคะ ก็เปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนะคะ ไม่ได้สำเร็จรวดเร็วนะคะ แต่มันจะค่อยๆโตออกเป็นผลนะคะ ก็เปรียบเสมือนเป็นความสำเร็จที่เราได้หลังจากที่เราปลูกต้นกล้า ต้นนั้นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนะคะ
รถทำอะไร
ปลูกผัก
ฮะ
ปลูกแตง
แตงเหรอ
ใช่ ปลูกไหม
ฮะ
ปลูกกับพี่ไหม
ฮะ
ปลูกกับพี่ไหม
ปลูกเหรอ
ใช่
ปลูกกับพี่สิ
มาสิ
เอ๊ะ
ขยับไป เกมทำแบบนี้ เกมทำแบบนี้นะ
เปื้อนไหม
เปื้อนสิ ทำไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำก็ดูก็พอเนาะ จ้า วันนี้เราก็มีคลิปมาให้ดูการปลูกแตงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ